ข้าไม่ต้องการตำราเรียนที่เดินได้ ที่ข้าอยากได้นั้นคือเยาวชนที่เป็นสุภาพบุรุษ ซื่อสัตย์สุจริต มีอุปนิสัยใจคอดี พระราชดำรัสของพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว พระผู้พระราชทานนามโรงเรียน โรงเรียนยุพราชวิทยาลัยในพระอุปถัมภ์สมเด็จพระเจ้าภคินีเธอ เจ้าฟ้าเพชรรัตนราชสุดา สิริโสภาพัณณวดี เป็นโรงเรียนรัฐบาลแห่งแรกของจังหวัดเชียงใหม่ สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาเขต 34 ปัจจุบันมีนักเรียนจำนวน 3,285 คน ข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาจำนวน 226 คน ตราสัญลักษณ์ประจำโรงเรียน รูปช้างในเรือนแก้ว มีอักษรย่อ ย ว อยู่ด้านบน มีรัศมีกระจายโดยรอบ ด้านล่างเป็นแถบโค้งชื่อโรงเรียน เหนือแถบเป็นคำบาลีปรัชญาของโรงเรียน คำขวัญของโรงเรียน เรียนให้เด่น เล่นให้ดี มีศีลธรรม ปรัชญา สัจวาจาคตาสัจจัง วาจาสัตย์นำไปสู่ความจริง สามัคคีพลาวาพลัง ความสามัคคีเป็นพลังอันยิ่งใหญ่ วิสัยทัศน์ โรงเรียนยุพราชวิทยาลัย เป็นสถานศึกษาที่ให้ผู้เรียนมีศักยภาพเป็นพลโลก โดยจัดการเรียนการสอนตามมาตรฐานสากล และบริหารจัดการด้วยระบบคุณภาพ โครงสร้างการบริหารโรงเรียนแบ่งออกเป็น 5 ฝ่าย ได้แก่ฝ่ายจัดการศึกษา ฝ่ายกิจการนักเรียน ฝ่ายอำนวยการ ฝ่ายบริหารทั่วไป และฝ่ายนโยบายและแผน โดยมีนายบุญเสริญสุริยา ดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียน และรองผู้อำนวยการโรงเรียน 5 ฝ่าย โรงเรียนยุพราชวิทยาลัย จัดการเรียนการสอนตามหลักสูตรการศึกษาขั้นพื้นฐาน พุทธศักราช 2551 ปัจจุบันโรงเรียนได้เข้าร่วมโครงการศูนย์การพัฒนาคุณภาพด้านต่างๆ ดังนี้ เป็นศูนย์พัฒนาและส่งเสริมผู้มีความสามารถพิเศษทางด้านวิทยาศาสตร์ และเทคโนโลยี โครงการพสวท และพสวท สมทบ โครงการห้องเรียนพิเศษวิทยาศาสตร์ แม่ข่ายห้องเรียนพิเศษวิทยาศาสตร์ กลุ่มภาคเหนือตอนบน ศูนย์อบรมครู สสวท ภาคเหนือ โครงการห้องเรียนพิเศษวิทยาศาสตร์ โครงการจัดการเรียนการสอนตามหลักสูตรกระทรวงศึกษาธิการเป็นภาษาอังกฤษ English Program โครงการพัฒนาประเทศไทย เป็นศูนย์กลางการศึกษาในภูมิภาค Thailand Education Hub โดยการจัดการเรียนการสอนหลักสูตรนานาชาติ International Program ศูนย์พัฒนาการเรียนการสอนภาษาอังกฤษ ERIC ศูนย์พัฒนาคุณภาพการเรียนการสอนภาษาญี่ปุ่นเขตภาคเหนือตอนบน Japanese Resource Instruction Center โรงเรียนมาตรฐานสากล World Class Standard School โครงการโรงเรียนเรียนร่วม และโครงการส่งเสริมทางด้านวิทยาศาสตร์สำหรับนักเรียนที่มีความบกพร่องทางการมองเห็น โครงการส่งเสริมนักเรียนที่มีความสามารถพิเศษด้านภาษาไทย คณิตศาสตร์ และภาษาอังกฤษ ในปีพุทธศักราช 2557 โรงเรียนยุพราชวิทยาลัย จึงได้รับคัดเลือกจากสสวท ในการจัดตั้งให้เป็นโรงเรียนศูนย์สเต็มศึกษาภาค ประจำภาคเหนือตอนบน เกียรติยศและความภาคภูมิใจของโรงเรียนยุพราชวิทยาลัย ได้รับรางวัลชนะเลิศการแข่งขันฟิสิกส์สัประยุทธ์ เครือข่ายห้องเรียนพิเศษวิทยาศาสตร์ กลุ่มโรงเรียนจุฬาภรณราชวิทยาลัย และทุนพสวท ประจำปี 2557 ได้รับรางวัลชนะเลิศการแข่งขัน Excellent Award จากหน่วยนิเทศการศึกษาของเขตชุงชอนบุกโด ปีการศึกษา 2557 ณ ประเทศเกาหลี นายฉัตรชัยคำวงศา ได้รับรางวัลชนะเลิศเหรียญทอง รับถ้วยสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี การแข่งขันเพชรยอดมงกุฎด้านพระพุทธศาสนา วงโยธวาทิตโรงเรียนยุพราชวิทยาลัย ได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับ 2 การประกวดวงโยธวาทิตนักเรียนนักศึกษา ชิงถ้วยพระราชทานครั้งที่ 33 ประจำปี 2557 สภานักเรียนได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่ง การประกวดโครงการสร้างเครือข่ายเยาวชนรักน้ำ Water Gang และโรงเรียนต้นแบบในการอนุรักษ์ทรัพยากรน้ำ นายกรกฎอินทนนท์ได้รับรางวัลชนะเลิศการประกวดแผนที่ออนไลน์ งานวันกิจกรรมภูมิศาสตร์และภูมิสารสนเทศภาคเหนือ นายจณัฐ ธนาวนิชเป็นตัวแทนไปนำเสนอผลงานทางวิชาการวิทยาศาสตร์ สาขาเคมี ในโครงการ Super Science High School ณ ประเทศญี่ปุ่น นางสาวสกุลทิพย์ช่างของ ไปศึกษาดูงานและนำเสนอผลงานทางวิชาการเกี่ยวกับเส้นเลือดในสมองอุดตัน โครงการ Sunbird Brain Camp ณ ประเทศสิงคโปร์ นางสาววราพร สิริวรกุลชัย และนายนนท์ศรีวิชัยนันท์ไปศึกษาดูงานทางวิทยาศาสตร์ แลกเปลี่ยนวัฒนธรรม ในโครงการ Sunbird Youth Camp ณ ประเทศสิงคโปร์ นายบรรณวิทย์ พิมพานุวัฒน์เป็นผู้แทนประเทศไทย ในการเข้าร่วมแข่งขันฟิสิกส์สัประยุทธ์ระดับนานาชาติครั้งที่ 26 ที่ประเทศไต้หวัน
ค่านิยมที่เป็นหลักของคนไทย คือจดจำไว้สืบไป ยาวนาน แล้ว ฏิบัติ ถึงเจนลูกเจนหลาน มีสิทธิ์สองประการแล้วก็จำไว้ ดี
ข้อหนึ่งนั้นต้องมีความฮักชาติบ่ฮือขาดแห่งองค์พระศาสนา แห่งองค์นั้นคือพระราชา พระมหาองค์พระกษัตริย์ไทย ข้อสองจะต้องมีความซื่อสัตย์หูประหยัดเสียสละอดทนได้ ปลูกฝังความงามของจิตใจ รักษาไว้ อันเป็นอุดมการณ์ ข้อสามกตัญญูหูคุณคน เป็นบุญล้นปาใจฮือได้เบิกบาน เชื่อฟังพ่อแม่ครูอาจารย์สุขสำราญผ่านพบสิ่งนำพา ข้อสี่มุ่งใฝ่หาวิชาการหูเรื่องงานและใฝ่หูสู่วิชา มันเฮียนมันฝึกคือก้าวหน้า มันค้นมันคว้า มุ่งหาสู่ความฝัน ข้อห้านั้นต้องหูจดจำวัฒนธรรม งามล้ำอันประเพณี อนุรักษ์สืบไปกันน้องปี รักษาสิ่งนี้อย่าฮือได้เสื่อมคลาย ข้อหกพึงต้องมีศีลธรรม คุณธรรมอันความสัตย์จะไปหายแบ่งปันเพื่อแผ่มีน้ำใจ นี่คือคนไทยต้องมีกันกู้คน ข้อเจ็ดต้องเฮียนหูร่วมกันไป ประชาธิปไตยเป็นของเฮาเหล่าปวงชน ใจสิทธิ์ใจเสียงฮือท่วมทน เสียงประชาชนจะช่วยพัฒนา ข้อแปดมีระเบียบและวินัย เฮาคนไทยต้องช่วยกันเอาแต่นา เฮียนหูกฎหมายกันทั่วหน้า ทั้งบูชาเคารพกับผู้ใหญ่ ข้อเก้าคือตั้งมั่นในสติ สมาธิ ต้องมีอยู่จัวดี พระราชดำรัสกษัตริย์ของไทยนี้ปฏิบัติดีกันทั่วทุกผู้คน ข้อ10นึกถึงหลักปรัชญา ได้พึ่งพายามเมื่อเฮาเกิดขัดสน เศรษฐกิจพอเพียงนั้นเหลือล้น บาตุกบาจน บาคัดสนอย่างแน่ลายข้อ11ต้องหูจักเข้มแข็ง อย่าอ่อนแหงลุกขึ้นสู้ด้วยจิตใจ กิเลสและบาปหูละอายน้อมจิตไป มอบไว้พระศาสนา ข้อ12จะไปหันแก่ส่วนตน คำนึงผล ถึงประโยชน์ส่วนรวมนา เพื่อชาติมันต้องสำคัญกว่าชาติไทยจะพัฒนาชาวประชาห่มเย็น